สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะสำหรับ Dragonflydays นะคะมาพบกับปออีกแล้ววันนี้มีหัวข้อเด็ดๆโดนๆนะคะที่ปอคัดมาให้ก็คือสั่งจิตให้ชัดเดี๋ยวจัดให้นะคะทำไมถึงเลือกหัวข้อนี้มานะคะพอรู้สึกว่า เรื่องเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เสียเวลาอะไรมากมายนะคะไม่ได้มารบกวนชีวิตของเราก็แค่ลองทำดูอะค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกวันนี้ค่ะทุกคนแหละค่ะ สั่งจิตกันอยู่แล้วนะคะแต่โดยไม่รู้ตัว สิ่งที่ปอจะให้ก็คือมาสั่งจิตกันให้ถูกต้องเนาะมาสั่งจิตกันให้ถูกทิศทาง ก็เหมือนกับเรากินข้าวนี่แหละค่ะคือทุกคนรู้ว่าเวลากินข้าวเนี่ยต้องตักข้าวนะคะเอาช้อนเข้าปากแล้วก็เคี้ยวกลืนนี่คือการกินข้าวทุกคนทำได้ค่ะแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะรู้ว่า กินแบบไหนถึงจะชะลอวัยกินแบบไหนถึงจะทำให้หายป่วยนะคะหรือว่าน้องๆเด็กๆเนี่ยใช่ไหมพอเขาพอเขาตักข้าวเข้าปากได้เขาก็ต้องมาเรียนรู้ว่าอาหารห้าหมู่มีอะไร นะคะนี่เหมือนกันค่ะ เรื่องสั่งจิตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราก็มีอยู่แล้วเราทุกคนมีจิตและเราจริงๆแล้วเราสั่งจิตกันอยู่แล้วทุกวี่ทุกวัน เรา อาจจะสั่งจิตแบบ ทำให้จิตเรางงนะมันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรสั่งจิตแต่สั่งไม่ได้ไม่ได้สั่งจิตเป็นเนาะสั่งจิตได้แต่ไม่ได้สั่งจิตเป็นทุกคนในเมื่อทำได้แล้วถ้าเรามาทำให้เป็น ก็จะดีใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ย ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า จิตของเราเนี่ยทำงานอยู่ตลอดเวลา ส่วนมากเนี่ยนะคะ เอาไม่ต้องส่วนมากคือคือจริงๆแล้วจิตของเราเนี่ยจะทำงานโดยที่ปกป้องตัวเราอยู่แล้ว ต้องทำความเข้าใจอีกอย่างหนึ่งว่าจิตกับสมองเนี่ยคนละอันกันแต่ในที่นี้เพื่อให้ฟังง่าย ปอจะพูดรวบบางทีปอจะพูดรวบไปนะคะว่า สมองกับจิตเนี่ยเป็นอันเดียวกันแต่จริงคือมันไม่ใช่อันเดียวกันนะคะคือตรงนี้มันเป็นหน้าเพจดังนั้นเมื่อเป็นหน้าเพจเนี่ยบางทีเราต้องเอาเอาสิ่งที่ทุกคนเนี่ยหยิบไปใช้ได้นะคะหยิบไปใช้ได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงลึกมากนะคะเพราะถ้าลงลึกมากเนี่ยก็พูดกันครึ่งวันต้องพูดกันครึ่งวัน ทีนี้สั่งจิตอ่ามาดูนะคะสั่งจิตเนี่ยก็เหมือนกับว่า เราเนี่ย จะไปทำงานนะคะบางคนบอกไม่สั่งได้ไหม ทำเลย ก็จะสั่งอะไรผมผมสั่งให้ถูกลอตเตอรี่มาสี่ปีแล้วยังไม่ยังไม่ถูกเลยอะ ลงมือทำไปเลย ลงมือทำงานวันเดียวได้เงินมาแล้ว นะวันละห้าร้อย สามร้อยอะไรก็ว่าไปนะคะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะทุกอย่างมีการสั่งมาก่อนหมดไม่ว่าคุณจะไปทำงานหรือไปทำอะไรนั่นคือการสั่งมาก่อนแล้วค่ะ สั่งนี่เช่นแบบ สั่งให้ตัวเองไปทำงานใช่ไหมก็คือไปทำ นะแต่เรื่องการแล้วทำไมแบบสั่งจิตให้ถูกลอตเตอรี่เนี่ยถึงไม่ได้นะคะ ก็คือเป็นความเชื่อที่ยังไม่พออ่ะเดี๋ยวค่อยพูดนะคะเรื่องความเชื่อเดี๋ยวค่อยพูดแต่เราจะมาอธิบายอย่างก่อนว่า ทุกทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการสั่งมาก่อน ทุกคนรู้ค่ะที่จริงแล้วเนี่ยนะคะเวลาที่จะเกิดการกระทำอะไรสักอย่างเนี่ยจะต้องเกิดจากสมองสั่งมาก่อนแม้แต่การกะพริบตา เห็นไหมคะเรื่องที่เราคาดไม่ถึงจริงๆมันมีการสั่งมาก่อนแต่มันสั่งอย่างรวดเร็ว และเป็นออโต้เป็นอัตโนมัติ สั่งการ เต้นของหัวใจ ก็สั่งเราสั่งเองไม่ได้นะ เราไม่สามารถสั่งให้ หัวใจหยุดเต้นได้ มันไม่ใช่แบบว่า พอเห็นเธอแล้วหัวใจหยุดเต้นอะไรเงี้ยนะหยุดตรงนี้ที่เธอไม่ได้อย่างนั้นไม่ใช่นะคะ ไม่ได้สั่งได้นะคะ ตามปกติเขาจะทำงานเป็นนกลไกที่ปกป้องเราอยู่แล้วนะคะ แต่เอาพูดกันจริงๆเหอะ ว่าว่าจริงๆแล้วอะ สั่งให้หัวใจหยุดเต้นได้จริงๆไหม จะบอกว่าได้นะจะบอกว่าได้ อ่ะลองสังเกตดูดีๆว่า เราคงเคยเห็นว่า มีบางคนที่แบบ อกหักเสียใจแล้วก็แบบจนป่วยอ่ะ ป่วยเพราะความเครียดน่ะ ก็แสดงว่า ไปสั่งจิตให้ให้ร่างกายถดถอย คือแบบป่วยไม่อยากอยู่แล้ว โดนแฟนบอกเลิกชีวิตนี้ทั้งชีวิตฉันยกให้เธอพอเธอไปฉันเหมือนไม่เหลือชีวิตไม่เหลืออะไรแล้วเราไปสั่งตัวเองแบบนั้นมันก็ค่อยๆ ป่วยร่างกายถดถอย ภูมิคุ้มกันลดลงนะคะไม่อยากกินข้าวไม่อยากอะไรทั้งนั้น อันนี้ก็เป็นการสั่ง และยิ่งกว่านั้น สั่งให้หัวใจหยุดเต้นทันทีก็ได้ถ้าความเชื่อรุนแรงพอ เรามาฟังเรื่องนี้กันดูนะคะเป็นเรื่องที่นานมาแล้วนะคะ เป็นแถบยุโรปแถบยุโรปมีนักโทษประหารค่ะที่เขาจะต้องเอาไปประหารอยู่แล้วก็เลยแบบอ่ะงั้นเอานักโทษคนนี้ไปทำการทดลองก็แล้วกันแต่เขาไม่ได้บอกนะว่าจะทดลองอะไรเขาก็แค่บอกว่า บอกกับนักโทษนะคะเขาแค่บอกว่าอ่ะพรุ่งนี้เราจะประหารคุณแล้วเดี๋ยวเราจะเอาคุณไปประหารที่ห้องมืดนะ นะด้วยการด้วยการไปอยู่ในห้องมืดแล้วเดี๋ยวเราจะเอามีด กรีดกรีดที่ขาคุณอะให้เลือดมันค่อยๆไหลหมดตัวเราจะใช้วิธีประหารแบบนี้ ก็โอเคคือยังไงก็ต้องตายอยู่แล้วแหละ พอถึงเวลา นะเจ้าหน้าที่ก็เอาไปเอาตัวไปที่ห้องมืดแล้วก็ มัดมือมัดเท้าเนี่ยแหละค่ะติดกับเก้าอี้ ติดกับเก้าอี้ซึ่งเป็นห้องมืดนะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้ใช้มีดนะคะ กรีดลงไปที่ขาของนักโทษ แล้วก็ปล่อยให้เลือดไหล กรีดแผลที่หนึ่ง กรีดแผลที่สอง กรีดแผลที่สามกรีดไปเรื่อยๆค่ะเลือดก็ไหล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  หมดตัว วันรุ่งขึ้นก็มาเก็บศพนะตามปกติ แต่จริงๆแล้ว ไม่ได้มีเลือดไหลอะไรเลยค่ะ แต่ตายแล้วนะคะตายแล้วซีดเซียว ไม่ได้มีเลือดไหลเพราะเขาไม่ได้โดนกรีดค่ะ เขา สิ่งที่สิ่งที่เจ้าหน้าที่เอากรีดจริงๆไม่ได้มีความคมเป็นแค่แผ่นเหล็กธรรมดานะไม่ได้มีความคม แล้วเขาก็กรีดแล้วแล้วราดน้ำธรรมดานี่แหละลงไปให้เหมือนกับว่ามีเลือดไหลแล้วก็เอา เอาภาชนะมารอง นะว่าเลือดมันไหลลงไปเนี้ยก็ได้ยินเสียงเหมือนแบบเนาะของเหลวมันไหลลงไปในอ่างอะ แต่ตายตายจริงค่ะแต่ไม่ได้มีแผลไม่ได้มีแบบว่าเป็นเลือดไหลอะไรเลยเนี่ยคือเขาสั่งจิตไง คือนักโทษเขาเชื่อ ว่าเขาต้องตาย เนี่ย จิตสั่งให้ตายถ้าแรงพอนะ ความเชื่อพอสั่งให้ตายได้ และแน่นอนค่ะ เมื่อจิตสั่งให้เราป่วยเราตายได้จิตก็สั่งให้เราหายจากโรคได้เหมือนกันนะคะใครที่ยังไม่เคยฟังเรื่อง placebo effect เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ จริงๆเรื่องนี้เนี่ยแพร่หลายเริ่มแพร่หลายแล้วนะคะเรื่อง placebo effect ก็คือเกี่ยวกับการใช้ยาหลอกซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะเคยใช้แต่ว่าหมอเนี่ย หมอใช้ยาแป้ง มาหลอกคนไข้เนาะว่าอันนี้เป็นยาแก้นู้นแก้นี้แล้วพอคุณกินหายปรากฏอ้าวไม่ใช่มันเป็นแค่แป้งไม่ได้มีตัวยาอะไรเลย มันมีเด็ดกว่านั้นก็คือผ่าตัดหลอก <laughs> นะคะก็คือเขาจะมีการแบบว่าให้คนไข้ที่แบบเข่าเสื่อมเนี่ยนะคะ สามกลุ่ม สามกลุ่มแบ่งออกเป็นสามกลุ่มกลุ่มแรกเนี่ยก็คือไปผ่าตัดเข่าผ่าจริงค่ะเป็นโรคเข่าเสื่อมอาการเท่ากันนะคะความรุนแรงของอาการเท่ากันเอาไปผ่านะคะกลุ่มแรกก็ผ่าตัดจริงเรียบร้อยแล้วนะพักฟื้นตามปกติ กลุ่มที่สองก็ผ่าแต่ว่าไม่ได้เข้าไป ไม่ได้เข้าไปแบบว่ารักษาอะไรนะแค่แบบเอาน้ำไปฉีดล้างหัวเข่าตรงข้อเข่าเฉยๆฉีดโดยที่ไม่ได้ไปรักษาอย่างอื่น กลุ่มที่สาม ก็ผ่าแต่ไม่ได้ทำอะไรค่ะ คือเอามีดผ่าไปอย่างนั้นแหละ ทำให้มันดูเป็นรอยแผล แล้วก็เย็บ คือไม่ได้เข้าไปทำอะไรข้างในเลยคือขณะที่ผ่าเนี่ยคนไข้เขาไม่รู้สึกตัวหรอกค่ะเราไม่แน่ใจว่าเขาใช้ยาชาหรือยาสลบนะแต่ว่าคือคนไข้เนี่ยไม่ไม่รู้สึกตัวหรือคือ รู้สึกตัวเห็นอีกทีเนี่ยคือว่าโอเคขาเข่าเนี่ยมีมีรอยมีรอยเย็บ อ่ะทุกคนก็เข้าใจว่าก็โอเคก็ผ่าตัดกันไปตามปกติแต่ทีเนี้ยนะคะทีเนี้ย หกเดือนผ่านไปนะทุกคนหายเป็นปกติเหมือนกันหมดนะเหมือนกันหมด คุณลุงคนหนึ่งไม่ใช่คุณลุงต้องเรียกคุณปู่คุณปู่นะไปเล่นบาสกับหลานๆได้เลยคุณปู่ซึ่งผ่านการผ่าตัดมาแล้วเนี่ย ไปเล่นบาสกับหลานๆแต่เพิ่งมารู้ความจริง คุณปู่เป็นคนไข้กลุ่มที่สามซึ่งไม่ได้รับการผ่าตัดจริงค่ะหมอแค่ทำเป็นแบบว่ากรีดผิวหนังแล้วก็เย็บเข้าไปเฉยๆโหเด็ดมากแต่หายแล้วจ้าคือคือแข็งแรงเหมือนเดิมก็นี่คือความเชื่อ เขาเชื่อว่าเขาต้องหาย เขาก็หายนะคะ นี่ก็คือเป็นผลเราถึงบอกว่าความเชื่อยิ่งรุนแรงเท่าไหร่นะคะก็เราก็เหมือนกับว่าเราไปสั่งจิตของเราอะ ให้ ให้ให้เยียวยาตัวเองหรือกระทำในสิ่งที่แบบเป็นไปตามที่เราเชื่อนะคะแล้วทีเนี้ย ในชีวิตประจำวันของเราค่ะที่ว่า เราจะเชื่อว่าเออจะถูกลอตเตอรี่หรือว่าจะได้เงินได้อะไรเนี่ยจริงๆแล้วที่เหตุที่ เรายังไม่ค่อยได้เนี่ยเพราะว่าความเชื่อเรายังไม่พอ เรายังมีความสงสัยเรานึกว่าเราเชื่อ เรานึกว่าเราเชื่อเต็มที่แล้วแต่ลอง ทดสอบดูลองสังเกตดูว่า อะไรที่เป็นตัวบอกว่าเราไม่ค่อยเชื่อ ก็คือความกังวล ถ้าเรากังวลก็หมายความว่าก็ไม่ได้เชื่อเต็มร้อยอะนะคะ เหมือนกับ ภรรยาระแวงสามีอะ ต้องคอยโทรเช็คอะไรเช็คอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็คือกังวลไง ระแวงว่าสามีจะไป จะไปมีคนอื่นนะ หรือเปล่าเอ๊ะวันนี้ไหนบอกประชุมใช่เหรอมันประชุมแน่เหรอทำไมวันนี้กลับดึกบอกไปลูกค้าลูกค้าผู้ชายผู้หญิงคือไม่เชื่อใจไงนะคะไม่เชื่อใจคือก็เกิดเป็นความที่กลัววิตกกังวล นี่คือไม่เชื่อเพราะไม่เชื่อจะคอยเช็คตลอดก็เหมือนกับเราเองนี่แหละค่ะที่เราบอกว่า ถ้าบอกว่าจะบอกฉันเชื่อว่าฉันจะได้เงินสิบล้านแล้วก็คอยเช็คตลอดได้หรือยังได้หรือยังเมื่อไหร่จะได้อ่ะเออจะมาแบบนี้ค่ะเมื่อไหร่จะได้อ่ะ คือคอยไปกังวลตลอดแล้วก็แบบถ้าถามว่าเมื่อไหร่จะได้เนี่ย คือชัดเลยว่าแบบว่าไม่เชื่อ นะคะนี่คือถ้าเกิดว่าเชื่อจริงๆเนี่ยจะรู้สึกว่า ปล่อยวาง เหมือนกับคุณเชื่อใจสามีอ่ะเชื่อใจสามีก็อ๋อ เขาบอกว่าไปไปประชุมประชุมก็ประชุมไปกับลูกค้า ลูกค้าก็ลูกค้าเออไม่ได้ว่าอะไรฉันเชื่อใจเธอเท่านี้แหละนะคะเหมือนกันตัวเราก็คือต้องเชื่อใจตัวเอง เชื่อใจว่าไอ้ที่เราขอเนี่ยไม่ใช่ขอเขาเรียกสั่ง <laughs> สั่งทำไมต้องเรียกสั่งคือขอนี่เหมือนกับว่าเราเป็นผู้ต่ำต้อยแล้วไปขอไม่ใช่เราไม่ใช่ผู้ต่ำต้อยค่ะเราสั่งเราออเดอร์ให้ตัวเองว่าเราจะเอาอะไร นะคะทีนี้ เราต้องเพิ่มความเชื่อให้ตัวเอง ประเด็นหลักคือว่าคนส่วนมากนะคะที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะบรรลุเป้าหมายเนี่ยเนื่องจากความเชื่อไม่เพียงพอแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้ตัวเองเชื่อ ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ต้องขุดเพราะบางคนเนี่ยฝังความเชื่อเดิม มานานแล้วก็ไม่รู้ว่าเราฝังอะไรเอาไว้ เหมือนต้องขุดเอาของเก่าออกก่อนนะคะแต่ในวันนี้ปอจะเอาแบบรวบรัดไปก่อนยังไม่ต้องไปสนใจเรื่องขุดเรื่องอะไรเนาะแต่เอาเป็นว่าเติมความเชื่อใหม่เข้าไป เพราะทุกวันนี้ สิ่งที่เรากำลังทำ ก็คือเราใส่ความเชื่อ ที่มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราอยากได้ โดยไม่รู้ตัว เอาอย่างนี้ละกันค่ะเหมือนกับเราบอกว่าอยากรวย สิบล้าน อยากรวยสิบล้านแต่เรา ลึกๆจะแบบ คนอย่างเราเหรอแล้วมันจะได้มายังไงอะคือไปนั่งสงสัยไงไปนั่งสงสัยว่าจะได้มายังไง ปอจะบอกแบบนี้ว่าเวลาเราเชื่ออะไรเนี่ยค่ะ เราดำเนินชีวิตตามปกติค่ะมีงานมีการอะไรทำอันนั้นทำไปค่ะไม่ใช่เลิกทำไม่ใช่มานั่งฝันไม่ใช่เราทำงานไปตามปกติแล้วก็ แค่ใช้ความเชื่อในใจอะว่าเออเนี่ยเราอยากได้อันนี้นะแล้วก็เออเราลองคิดเล่นๆค่ะเล่นๆเฮ้ยถ้าเราได้มามันจะเป็นยังไงวะ คือฟังดูเหมือนแบบเฮ้ยนั่งเพ้อฝันหรือเปล่า เอาอย่างนี้แล้วกันถ้าเราไม่คิดเรื่องนี้เราก็คิดเรื่องอื่นอยู่ดีไหมล่ะ ถ้าเราไม่คิดเรื่องนี้เราก็ไปฟุ้งซ่านกับเรื่องคนนู้นคนนี้เอ้ยทำไมแบบว่าเพื่อนร่วมงานเอ๊ะมีแฟนหรือยังเป็นเมียน้อยใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือไปคิดไปเรื่อยแทนที่จะเอา เอาเอาจิตเอาสมองของเราไปคิดเรื่องนั้นเราเอามาคิดเรื่องของตัวเองดีไหมเอามาคิดเล่นๆเรื่องของตัวเองดีกว่านะคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรพอบอกว่าเอ้ย เชื่อสิว่าได้ตังค์สิบล้านแล้วมานั่งสงสัย จะได้เหรอยังไง แล้วก็พอมีเพื่อนมาบอกว่าได้สิดูคนนั้นสิเขายังสร้างเนื้อสร้างตัวจากสิบล้านได้เลยจากไม่มีอะไรเลยเงี้ยเพื่อนอุตส่าห์เอาความเชื่อมาให้ละเราก็ดันไปเถียงอีก ก็เขาน่ะได้โอกาสดีบังเอิญเขาไปเจอเจ้านายดีบังเอิญเขาไปได้โอกาสไอ้อย่างเราน่ะมันไม่เหมือนกัน เออดันไปใส่ความเชื่อแบบนี้ให้ตัวเองอ่ะ ดันไปใส่ความเชื่อว่าตัวเองไม่น่าจะได้อ่ะ นะคะนี่คือสิ่งที่เราสวนทางไงเพราะเราบอกว่าอยากได้สิบล้านแต่ว่าเราดันไปใส่ความเชื่อกับตัวเองว่า ไม่น่าได้หรือไปแย้งตัวเองไงไปเถียงกับตัวเองไงว่า ก็ฉันมันอย่างนี้มันจะไปได้ได้ยังไงนะคะ เอาปยกตัวอย่างจากของจริงแล้วกันอย่างปอเป็นครูเนี่ยปอสอนภาษาสอนภาษาจีน ก็จะมีข้ออ้างต่างๆนานาจากคนทุกเพศทุกวัยแหละ พอผู้ที่สูงอายุหน่อยก็จะบอกว่า ป้าแก่แล้วหนูป้าความจำไม่ดี ป้าจำไม่ได้อะไรเงี้ยต้องต้องต้องบอกหลายครั้งป้าเป็นคนความจำไม่ดี นะสู้เด็กๆไม่ได้หรอกเออจะเป็นอย่างนี้แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นปอบอกเลยว่าไม่ใช่ผู้สูงอายุทุกคนที่เป็นแบบนี้เพราะปอก็สอนมาหลายคนนะคะบางคนเขาก็เรียนของเขาไปเรียนได้เท่าไหนเอาเท่านั้น เรียนด้วยความบันเทิงนี่แหละแบบนี้แหละค่ะเขา จะได้ไปเยอะ ได้ไปเอง แต่คนที่บอกว่า ป้าสู้เด็กไม่ได้หรอกอันนี้คือจะค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบ ขัดขัดขวางพัฒนาการตัวเองนิดนึงซึ่งจริงๆแล้วมันมันก็ไม่ต้องไม่อย่าไปหาข้ออ้างว่าตัวเองทำไม่ได้ทีนี้มาดูเด็กวัยรุ่นบ้างเด็กอื่นๆในปกติก็จะพูดว่าแบบก็หนูไม่เคยมีพื้นฐานนะหนูเรียนมาแต่ภาษาอังกฤษก็นู้นมันยากนี่มันยากอะไรเงี้ยคือคือแต่ละช่วงวัยค่ะ ทุกคนมีข้ออ้างหมดเห็นไหม คุณคุณป้าบอกว่า ป้าสู้เด็กไม่ได้หรอกลูกเพราะเด็กเด็กก็บอกว่ามันยากหนูเรียนแต่ภาษาอังกฤษมาหนูไม่ชินอะไรเงี้ยคือทุกคนมีข้ออ้างหมดน่ะ ทำไมไม่ลองหาแบบว่า เหตุผลมา support ตัวเองล่ะคะว่าแบบเฮ้ย ฉันทำได้เพราะมันมีคนเคยทำได้ เนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่ปอยกตัวอย่างไปหลายๆอย่างต่างๆนานาก็คือว่าปอต้องการจะให้เห็นไงว่ามันมีคนเขาทำได้ค่ะคนที่เขาใช้ความเชื่อเนี่ย ใช้ความเชื่อเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองเนี่ยนะเปลี่ยนแปลงเซลล์ในร่างกายเขาทำได้ แล้วเราล่ะเป็นคนเหมือนกันน่ะ นะอย่าอย่าเพิ่งอ้างว่าแบบโอ๊ยก็มันไม่เหมือนกันจริงๆแล้วนะปอจะบอกว่าถ้าจะพูดความเหมือนกันเป๊ะเนี่ยไม่มีใครเหมือนกันเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพียงแต่ว่าเราดูแบบอย่าง แล้วเราก็ เรียกว่าเอามา จะเรียกลอกเลียนได้ไหมลอกเลียนคือคือเหมือนกับเอาเอาสิ่งที่แบบว่าเราพอจะทำได้เอามายำในตัวเราค่ะ อย่างสมมุติเราบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะเป็นคนหน้าเด็กอะอายุแบบเราสี่สิบกว่าแล้วเราอยากหน้าเหมือนอายุยี่สิบมีไหม ไปค้นค้นค้นดูบังเอิญมีมีคนเป็นแบบนี้ แล้วก็ไม่ใช่คนเดียวเขาทำอะไรบ้างคนแรกอาจจะบอกทำศัลยกรรมทั้งตัว โหแบบว่าเอาทั้งตัวเลยลงทุน นี่เป็นวิธีการของเขานะคะ อีกคนนึงบอกว่า เฮ้ยใช้วิธีกินกินชะลอวัย อีกคนนึงบอกว่าทาครีมสิทาครีมยี่ห้อดีๆอ่ะอีกคนนึงบอกกินอาหารเสริมเนี่ยก็คือแตกต่างกันไปแต่ว่าจุดประสงค์ของทุกคนเนี่ยคือ อยากอยากหน้าเด็ก เราก็เลือกดูสิคะว่าของคนไหนเนี่ยที่เหมาะกับเราเราอาจจะบอกว่าเราไม่อยากลงเข็มอะกลัวอ่ะไปใช้วิธีกินชะลอวัยถนัดกว่าไหมนะคะวิธีทาครีมถนัดกว่าไหมคือลองดูค่ะคนที่เขาทำได้เนี่ยเขาทำได้ด้วยวิธีอะไร ก็จะมีวิธีต่างๆนานาเราก็เลือกค่ะเลือกเอาอันที่เหมาะสมกับเราแล้วก็มาประยุกต์ใช้ให้ให้เข้ากับเราเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้ามันไม่เข้าเราจะฝืนนะคะก็มาใช้กับเรา เราจะเกิดคืออันนี้จะเกิดความเชื่อโดยที่เราไม่ต้องรู้สึกว่าเราฝืนใจเรารู้แล้วว่ามีคนทำได้นะเราก็เลือกเอามานะคะ อันนี้ เดี๋ยวขอดูหัวข้อนิดนึง ค่ะ อันนี้นะคะก็คือ ประเด็นสำคัญก็คืออยู่ที่ความเชื่อความเชื่อเป็นหลักนะคะความเชื่อแล้วก็ปล่อยวางซึ่งมันอาจจะดูเหมือนกับว่า ทำยากนิดหน่อยนะคะแต่ปอบอกเลยว่าวันหนึ่งมันไม่ต้องเสียเวลาอะไรไม่ต้องเสียเวลาอะไรก็คือแค่เอาสิ่งนี้สอดแทรกเข้าไปในความคิดของเราดีกว่าให้เรานะคะไปฟุ้งซ่านนะคะเรื่องอื่นๆนะคะเราไม่สู้เอาเหล่านี้นะคะมาสั่งจิตตัวเองมามาทำเรื่องของตัวเองให้ดีขึ้นแล้วก็ปฏิบัติกิจวัตรประจำวันที่ทำอยู่นะคะอย่างมีสติเพียงเท่านี้แหละค่ะก็สิ่งที่คุณต้องการนะคะก็จะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะลองเอาไปใช้ดูนะคะจะได้โชคดีต้อนรับปีใหม่นะคะใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุขนะคะทุกวันจะเป็นวันดีๆได้ถ้าเราใช้ชีวิตเป็นค่ะ